ต่างหูเพชรขาช้อนสวยๆดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องของต่างหูเพชรนะครับต่างหูเพชรที่เป็นรูปทรงของขาช้อนหรือต่างหูห่วงกันแบบนี้นะครับมีคู่ไหนน่าสนใจนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เราไปดูต่างหูคู่แรกกันเลยนะคะ ต่างหูคู่นี้รหัสอยู่ที่ อี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะจ๊ะ อี เอส หนึ่งหกศูนย์ ตัวเรือนทำจากทอง สิบแปด เค ไวท์โก นะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดห้าแปด กรัมค่ะ หนึ่งจุดห้าแปด กรัมนะคะ เพชร ยี่สิบหก เม็ด ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะคะ ราคาคู่นี้คือดีงามมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ คู่นี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่เขาจะเป็นต่างหูแบบ two in one นะคะ คือสามารถถอดตัวห้อยด้านล่างตุ้งติ้งออกได้นะจ๊ะ วันไหนที่เราอยากใส่ตัวห้อยก็คือใส่ได้หรือว่าเราอยากถอดออกก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นต่างหูห่วงกับต่างหูห้อยแบบนี้เลยนะคะ เราไปดูต่างหูคู่ต่อไปกันบ้างนะคะ คู่ต่อไปก็คือเป็นต่างหูลักษณะห่วงแบบนี้นะคะ ก็คือคล้ายๆกับคู่เมื่อตะกี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่มีตัวห้อยเท่านั้นเองนะคะ คู่นี้ อี เอส หนึ่งหกห้า ค่ะ อี เอส หนึ่งหกห้า ตัวเรือนของเขาทำจากทอง สิบแปด เค ไวท์โก นะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งหก กรัมนะคะ ราคาดีราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ คู่นี้คู่ละ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ คือคู่นี้เนี่ยใส่ได้ทุกวันน้ำหนักเบาสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบที่ยูนิเซ็กมากๆเลยนะคะ คือผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ หรือน้องๆหนูๆนะคะ ก็สามารถใส่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คู่นี้คือเหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับสายเรียบๆง่ายๆนะคะ ใส่ติดหูเป็นประจำนะคะ คือคู่นี้แนะนำเลยค่ะ อย่างคุณแม่นะคะ สามารถใส่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ลูกๆใส่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือซื้อคู่เดียวใส่ได้ถึงสองคนได้เลยนะจ๊ะ คู่ต่อไปนะคะ คู่นี้จะเป็นสีทองนะคะ ก็คือมีความเรียบเหมือนกันนะคะ ไม่มีเพชรเลย จะเป็นทองเพียวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเขาจะมีลูกเล่นก็คือมีลวดลายนะคะ วิบวับแบบนี้ไปเลยนะคะ คู่นี้ อี เอส หนึ่งหกหก ค่ะ อี เอส หนึ่งหกหก นะคะ ตัวเรือนทำจากทอง สิบแปด เค Yellow Gold นะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดสองหก กรัมนะคะ ราคาก็ดีงามเช่นกันนะคะ อยู่ที่คู่ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ คือตัวนี้ก็สามารถสอดตัวห้อยตุ้งติ้งได้เช่นกันนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่ไม่อยากได้ตัวห้อยนะคะ ซื้อตัวห่วงไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มลูกเล่นให้กับต่างหูห่วงของเราได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะ เพิ่มเป็นตัวหัวใจทรงกลมสี่เหลี่ยมหยดน้ำหรือว่าพลอยประจำวันเกิดก็คือได้เช่นกันนะคะ เราสามารถสอด ตัวห้อยได้เลยนะคะ ตรงตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ ไม่ใช่แค่ต่างหู ห่วงเพียวๆนะคะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับเขาได้ด้วยเช่นกันค่ะ เราไปดูต่างหูคู่ต่อไปกันนะคะ คู่นี้ก็มีเพชรเข้ามาแล้วนะคะ อี เอส ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ อี เอส ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ต่างหูห่วงเช่นกันนะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กรัมนะคะ ตัวเรือน สิบแปด เค Yellow Gold นะคะ เพชร สิบสี่ เม็ดค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตค่ะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขสวยมากๆเลยค่ะ คู่ละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยจะเพิ่มลูกเล่นตรงที่เขาจะมีตุ่มทองตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็มีสองแถวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหนึ่งเป็นเพชร ด้านหนึ่งเป็นทองแบบนี้นะคะ ก็คือแบบนี้เลย เดี๋ยวเราโชว์ด้านข้างให้ดูค่ะ เขาจะมีความเก๋ๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสได้เช่นกันนะคะ เพราะเนื่องจากต่างหูห่วงเนี่ยเป็นต่างหูที่ยอดนิยมนะคะ สามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ ใส่ไปทำงานใส่ไปเรียน หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวนะคะ ใส่ได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ไม่บาดหู จะบอกว่าใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ กับทุกๆวันเข้ากับทุกๆลุคได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างนะคะ คู่นี้สายมูนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่าคนที่ชอบแนวแบบว่าเอ่ออยากใส่ต่างหูนะคะ ที่เป็นมากกว่าเครื่องประดับนะคะ ซึ่งมีความหมายนะคะ ที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำคู่นี้ไปเลยค่ะ ตัวเรือนของเขาเป็นเลขแปดนะคะ ซึ่งจะสื่อถึงความเป็น Infinity นะคะ ก็คือ หมุนวนไปไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ Infinity ก็คือสื่อถึงความหมายถึงความเป็นนิรันดร์นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความรักก็สื่อถึงความรักอันเป็นนิรันดร์นะคะ หรือในเรื่องด้านอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ เรื่องการงานการเงินความรัก เรื่องโชคลาภนะคะ ก็คือทุกอย่างไม่มีวันสิ้นสุดก็คือดีที่สุดแล้วจริงๆนะคะ คู่นี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เขาจะมีความน่ารักแถมยังมีความหมายที่ดีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนนะคะ ก็คือ อี เอส หนึ่งสี่สี่ ค่ะ อี เอส หนึ่งสี่สี่ นะคะ ตัวเรือนทำจากทอง สิบแปด เค White Gold นะคะ น้ำหนัก สี่จุดเจ็ดหก กรัมค่ะ เพชร สี่สิบสอง เม็ดนะคะ ศูนย์จุดสองสาม กะรัตนะคะ ราคาคือดีงามมากๆเลยนะคะ คู่นี้อยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ต่อไปคู่ต่อไปนะคะ จะบอกว่าคู่นี้ไม่มีไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคู่ที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ อี เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ อี เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ตัวเรือนของเขาทำจากทอง สิบแปด เค White Gold นะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมนะคะ เพชร สิบหก เม็ด ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัตนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ชอบแนวแบบเรียบง่ายนะคะ ก็คือแนะนำคู่นี้ไปเลยนะคะ คู่นี้ถือว่ายอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของทางร้านเลยนะคะ ผลิตมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ คู่นี้ด้วยความที่เขามีความเรียบง่ายคลาสสิกแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ได้ทุกลุคทุกแบบได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่ชุด เสื้อยืดกางเกงยีนหรือว่าเดทแนวลุคหวานๆลุคเท่ลุคเรียบง่ายนะคะ คือใส่คู่นี้คือจบได้หมดเลยค่ะ ใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนก็คือแนะนำคู่นี้เลยนะคะ ใส่ติดหูไว้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คือเขาจะมีความเรียบง่ายคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูต่างหูคู่สุดท้ายกันแล้วนะคะ คู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่มีความเก๋แล้วก็ทันสมัยนะคะ หน้าของเขามีความหนานะคะ คือใครที่ชอบเพชรใหญ่ๆจัดเต็มก็คือแนะนำคู่นี้เลยนะคะ จะใส่เองหรือว่าจะมอบให้คนพิเศษนะคะ รับรองนะคะ เขาจะแฮปปี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเพชรนี่คือได้แบบจัดเต็มไปเลยนะคะ ใส่คือแบบโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ คู่นี้รหัส อี เอส หนึ่งสามหก นะคะ อี เอส หนึ่งสามหก นะคะ ต่างหูเพชร สิบแปด เค นะคะ ไวโกนะคะ ด้วยความที่เขามีความโดดเด่นนะคะ น้ำหนักทองก็คืออยู่ที่ ห้าจุดสามแปด กรัมนะคะ ห้าจุดสามแปด กรัมนะคะ เพชร สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดเก้าสี่ กะรัตนะคะ เม็ดใหญ่ของเขาจะอยู่ที่ สิบสอง ตังนะคะ คือได้เพชร สิบสอง ตังกลับไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ได้เพชรหน้าใหญ่แบบนี้จัดเต็มนะคะ ด้วยราคาเพียงแค่คู่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คือคุ้มมากๆเลยค่ะ สี่หมื่นห้าพัน บาทได้เพชร คือหน้าใหญ่จัดเต็มแบบนี้กลับไปเลยนะจ๊ะ ใครชอบแนวหน้าใหญ่นะคะ คือแนะนำคู่นี้ไปเลย เขาเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะคะ เราไปรีวิวกันอีกสักรอบนึงนะคะว่าเราดูอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ คู่แรกของเรานะคะ คู่นี้ค่ะ คู่นี้ อี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ อี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ทั้งต่างหูห่วงแล้วก็ตัวห้อยตุ้งติ้งกลับไปเลยนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อี เอส หนึ่งหกห้า ค่ะ อี เอส หนึ่งหกห้า นะคะ คู่นี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ คือถ้าใครไม่ชอบตัวห้อยตุ้งติ้งก็คือจัดคู่นี้ไปก็ได้ค่ะ คู่นี้ก็คือมีความเรียบเก๋ๆนะคะ ใส่ได้ติดหูไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อี เอส หนึ่งหกหก นะคะ อี เอส หนึ่งหกหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือนทำจากทอง สิบแปด เค อ่า Yellow Gold นะคะ น้ำหนักของเขาก็คือ หนึ่งจุดสองหก กรัมนะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คู่นี้ก็คือ อี เอส ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะ อี เอส หนึ่งสี่สี่ ค่ะ อี เอส หนึ่งสี่สี่ นะคะ คู่นี้ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครชอบ Infinity หรือว่า ต่างหูที่เป็นมากกว่าเครื่องประดับนะคะ แนะนำ คู่นี้เลยค่ะ ซึ่งมีความหมายดีงามมากๆ แล้วก็น้องมีความน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ ใส่แล้ว สไตล์หวานสไตล์เท่นะคะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อี เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองจ้า คู่นี้ก็คือยอดนิยมมากๆ ไม่มีไม่ได้แล้วจ้า ต่อไปคู่สุดท้ายนะคะ ก็คือคู่นี้เลย ถ้าใครชอบแนวหน้าใหญ่ๆจัดเต็มเพชร วุบวับแบบนี้ก็คือแนะนำคู่นี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ อี เอส หนึ่งสามหก ค่ะ อี เอส หนึ่งสามหก ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครชอบต่างหูห่วงแบบไหนนะคะ ก็สามารถทักแล้วก็บอกมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีแบบในใจแล้วก็อยากสั่งทำนะคะ เราก็สามารถผลิตให้ได้เช่นกันนะคะ
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับต่างหูห่วงหรือขาช้อนสวยๆทั้ง เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับ ใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อทางไหนได้บ้างครับ ทาง ไลน์แอดก็ได้นะครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แวะมาชมทางร้านเราก็พร้อมดูแลนะครับ ร้านเราอยู่ที่ถนนมเหศักดิ์ซอยหนึ่งนะครับ บนเส้นสีลมนี้เองนะครับ สามารถแวะมาชมได้เลยทันทีนะครับ เรายังมีสินค้าอื่นๆให้เลือกชมอีกมากมายในหลายๆ อี พี นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อี คิว พ่อค้าเพชร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ